สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ เราจะพยายามไซกันนะฮะเพิ่งใส่ไซครั้งแรกลองดูกันว่า จะได้ไหมนะครับ ตอนเช้าๆ ที่ ด่านแม่คำมันลับแลอุตรดิตถ์ มาชมบรรยากาศกันนะครับ นี่คือเล้าเป็ดนะครับเล้าเป็ด อันนี้คือบ่อที่ทำเลี้ยงปลา นะครับอันนี้คือบ่อใหญ่ ธรรมชาติ ครับ แล้วจะพาไปยามไซ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับ เนี่ยบ่อนี้อนาคตอาจจะต้องทำเป็น บ้าน สวน ครับนี่เขาทำไว้แล้วแต่เราต้องทำใหม่เพราะมันทำไว้นานแล้ว ครับ บ้านสวนทำ บรรยากาศดี ครับ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่ บ้านสวนทำมันอาจจะทำใหม่ จะเข้าไปที่ยามไซแล้วละ ที่ดักไซไว้ไม่รู้ว่ามีปลาไหมลองดักดู เห็นน้ำมันไหลดี อันนี้เป็นที่นานะครับที่เขากำลังจะหว่าน เพราะ อันนี้เป็นปลูกผัก ไว้ แต่ก่อนผักมันอยู่นี้มุมนี้ ครับ แล้วก็ลองเอามาปลูกไว้ที่นาดู ลองดูว่ามันได้ผลดีไหมถ้าได้ผลดีอาจจะขยายไปเต็มพื้นที่นานี้เลย ครับ วิวสวยครับตอนเช้านู่นบรรยากาศ ภูเขา ทุ่งนาติดภูเขา เห็นภาพภูเขาไกลๆ โอเค อันนี้เป็นที่นา อันนี้จุดที่เราจะต้องมาดูไซ ครับมาดูไซกัน ว่าจะมีปลาไหม เพราะน้ำมันไหลไม่รู้จะมีปลาไหมเพราะฝนใหม่ นะครับแล้วผมจะพยายามไซลองไปเช็คดูว่ามีอะไรไหม ไปดูไซกัน มีตัวไหมเนาะ ยึบ โฟกัส ถ้ามีปลาต้องมี ถ้ามีน้ำไหลอย่างนี้ โอ้ยแสดงว่า หญ้าเยอะเศษหญ้ามันลงไปตุดตัน เศษหญ้ามันลงไปอุดตัน แต่ว่าที่นี่ไม่มีปลา ไม่มีปลาครับ เศษหญ้ามันลงไปอุดตัน ปลาไม่มีเลย แต่ว่าเป็นฝนใหม่น้ำใหม่แต่ก่อนมันไม่น่ามีน้ำขัง ได้หอยมาตัวเดียว หอยนี่น่าจะหอย น้ำไหล ไม่มีปลา นี่น้ำมันไหลดีมากถ้ามีปลามันก็ต้องติด แต่ไม่มีสักตัว แต่ว่าน้ำใหม่ฝนตกมาน้ำใหม่แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้น่าจะไม่มีปลา มันน่าจะเป็น <laughs> พื้นที่น้ำ โอเค เดี๋ยวเราลองไปหาพื้นที่ใหม่ดูสิ ว่ามันจะมี เหมาะกับ วางไซไหม หาพื้นที่ใหม่ดู พื้นที่ตรงนี้ไม่มีปลา มันเป็นน้ำใหม่ มาเดินไปหาน้ำ หาพื้นที่ดักปลากัน ก็เดินตามให้ไหมถ้าจะต้อง ช้านะ เดินไปดัก ตรงนี้ก็น้ำไหล ปลาไหลนี่ ต้องเดินมาใกล้ๆนี่
อืม
พื้นที่ตรงนี้โล่งๆมันไม่มีปลาหรอกเขาไถนากัน โอ้ลื่นระวังลื่นนะ ตอนเย็นก็มา ลองดักที่ใหม่ ใส่ตรงนั้น ใส่ตรงบ่อก็ได้ไปเลย
นี่ไงน้ำไหลอยู่เนี่ย
มองไม่เห็นเมื่อกี้ หญ้าเยอะ เออ นี่ไง ต้องทำเลแบบนี้ เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน เนี่ยต้องทำเลแบบนี้ถึงจะมีปลา น้ำมันไหลไปทางไหนเนี่ย มันไหลมาจากนี่เหรอ
นี่ไม่นี่
มันไหลลงมานี่ ก็ต้องเอาปลา
ไม่ต้องมุดลงไปเยอะๆหรือเปล่า ครึ่งๆ
เดี๋ยวลองก่อน
ปลามันเข้าตรงนี้ไหม ไม่ต้องมุดจุ่มลงไป
ปลามามันก็จะเข้าตรงนี้แหละ ออกไปหมดแล้ว ไป เรามายามตอนเย็น เนี่ยมันจะมีปลา